มีปัญหาผมร่วง จะทำยังไงให้ผมร่วงน้อยลง กระตุ้นให้เกิดการสร้างผมใหม่เร็วขึ้น สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ ผู้หญิงเรานะคะมักจะประสบปัญหาผมร่วงนะคะ โดยเฉพาะในช่วงหลังคลอด 3-4 เดือนค่ะ รวมถึงค่ะเมื่อเรานะคะ อายุย่างเข้า 40 นะคะ ก็มักจะมีปัญหาผมร่วงมากขึ้นค่ะ แล้วก็ผมขึ้นช้าลงค่ะ เหมือนกับพี่กัลนะคะ ในคลิปนี้ค่ะพี่กัลจะมาบอกนะคะ เทคนิคค่ะ หรือตัวช่วยนะคะ ที่ช่วยให้ผมหลุดร่วงน้อยลงค่ะ แล้วก็กระตุ้นให้เกิดการงอกของผมใหม่เร็วขึ้นค่ะ ซึ่งนะคะนี้พี่กัลใช้กับตัวเองเลยค่ะ พร้อมกับนะคะ บอกวิธีการรับประทานอาหารค่ะ ว่าควรจะรับประทานอาหารอะไรนะคะ จะทำให้ผมของคุณแม่นะคะ ดกดำเงางาม แล้วก็กระตุ้นให้เกิดการสร้างผมใหม่ค่ะก่อนรับฟังค่ะก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่กัลและกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลความรู้ดีๆจากพี่กัลค่ะ ในช่วงระยะเวลาหลังคลอดนะคะ ในช่วง 3-4 เดือนหลังคลอดค่ะ ผู้หญิงเรานะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนค่ะ มีการลดปริมาณของฮอร์โมนลงนะคะทำให้เรามักจะประสบปัญหาผมร่วงหลังคลอดค่ะ คุณแม่หลายท่านนะคะร่วงมากจนแบบจะหัวร้านเลยกันทีเดียวนะคะ หรือบางครั้งนะคะ ผมบางอยู่แล้วค่ะ ผมร่วงมากแล้วก็ขึ้นช้าค่ะทำให้คุณแม่เกิดความไม่มั่นใจ แล้วก็รู้สึกไม่อยากเจอใครนะคะ ซึ่งนะคะปัญหานี้ค่ะเกิดกับพี่กัลนะคะ ตอนช่วงที่พี่กัลนะคะ อายุเข้า 40 กว่าค่ะ ก็รู้สึกว่าผมร่วงมากขึ้นค่ะ พี่กัลเป็นคนผมหนานะคะ ในช่วงหลังคลอดค่ะ ก็ไม่ค่อยรู้สึกอะไรนะคะ ว่าผมร่วงมากหรือว่าผมบางลงค่ะ แต่พอมาอายุ 40 กว่าค่ะ รู้สึกว่าผมร่วงมากค่ะ ผมร่วงเป็นกระจุกกระจุกแล้วก็หย่อมๆด้วยนะคะ และก็ผมนะคะขึ้นช้าลงค่ะ ทีนี้พี่กัลก็เลยรู้สึกว่าอยากหาตัวช่วยเนาะมาช่วยให้รู้สึกว่าผมขึ้นเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็หลุดร่วงน้อยลงค่ะ หลังจากที่พี่กัลหาตัวช่วยได้แล้วค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมารีวิว แล้วก็แบ่งปันประสบการณ์ให้กับคุณแม่นะคะ ตัวช่วยที่พี่กัลนำมาแนะนำให้กับคุณแม่ในวันนี้ค่ะ เป็น G&T Organic Hair Serum ตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มนะคะที่ช่วยลดการหลุดร่วงของเส้นผมนะคะได้ถึง 80% และเพิ่มการงอกใหม่ของเส้นผมได้ถึง 3 เท่าค่ะ โดยนะคะพี่กัลนะคะใช้มานะคะเห็นไหมคะว่าแหว่งไปแล้วนะคะ มาเดือนกว่าๆค่ะ หลังจากใช้ค่ะพี่กัลเห็นผลค่ะเลยนำมาแบ่งปันให้กับคุณแม่นะคะ วิธีการใช้ค่ะก็ง่ายๆเลยค่ะ คุณแม่นะคะสามารถใช้ได้ทั้งหลังจากที่สระผมและผมเริ่มแห้งหมาดๆนะคะ หรือหลังจากเป่าผมนะคะ หรือวันที่ไม่ได้สระผมก็สามารถใช้ได้ค่ะ โดยนะคะให้เรานะคะหยดนะคะเซรั่มนี้นะคะลงไปนะคะที่บริเวณนะคะ ผมที่เราต้องการกระตุ้นให้เกิดการงอกใหม่นะคะ หรือว่าลดการหลุดร่วงของเส้นผมค่ะ เราหยอดไปแล้วนะคะ แล้วก็คลึงค่ะคลึงค่ะให้เซรั่มนะคะ ซึมเข้าสู่เส้นผมแล้วก็หนังศีรษะของเรานะคะ ก็จะช่วยให้ลดการหลุดร่วงของเส้นผมแล้วก็เพิ่มการงอกของเส้นผมใหม่ค่ะ ตัวเซรั่มนี้นะคะพี่กัลบอกเลยค่ะ เป็นตัวที่ออร์แกนิกนะคะปราศจากน้ำหอมสังเคราะห์ สีสังเคราะห์ พาราเบน เอทิลแอลกอฮอล์นะคะ ปราศจากซิลิโคนค่ะ คุณแม่สามารถใช้ได้อย่างมั่นใจค่ะ ได้รับการรับรองเป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกจากอย.ค่ะ มีเลขจดแจ้งอย่างชัดเจนนะคะ โดยบรรจุมาในขวดแก้วที่ค่อนข้างหนาค่ะ แล้วก็มีหลอด dropper ที่ใช้งานง่ายนะคะ ตัวนี้นะคะกลิ่นก็จะเป็นสมุนไพรอ่อนๆค่ะ คุณแม่ไม่ต้องกลัวว่าจะไปกลบกลิ่นของแชมพูหรือว่าครีมนวดผมของคุณแม่นะคะ เขาจะมีนะคะเป็นกล่องมาแบบนี้นะคะ แล้วก็บอกคุณสมบัติต่างๆนะคะสำหรับ G&T Organic นะคะว่ามีคุณสมบัติอะไรบ้างค่ะ ซึ่งส่วนประกอบของ G&T Organic นี้นะคะ ก็ประกอบไปด้วยนะคะ สารสกัดจากธรรมชาติค่ะ เช่นสารสกัดจากเปลือกแอปเปิลและว่านหางจระเข้ที่จะช่วยลดการหลุดร่วงของเส้นผม แล้วก็กระตุ้นให้เกิดการสร้างผมใหม่ค่ะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีนะคะ argan oil ค่ะ แล้วก็วิตามิน B5 ค่ะ จะช่วยฟื้นฟูและบำรุงหนังศีรษะของเราค่ะ หลังจากที่พี่กัลใช้นะคะ G&T Organic Serum นะคะที่ช่วยลดการหลุดร่วงของเส้นผม แล้วก็เพิ่มการงอกของผมใหม่นะคะพี่กัลนะคะพบว่าผมของพี่กัลค่ะที่เคยหลุดร่วงนะคะ ตอนที่สระผมนะคะ แบบนี้นะคะ เยอะๆแบบนี้ค่ะกลับน้อยลงเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะนอกจากนี้ค่ะ ผมของพี่กัลนะคะ ก็รู้สึกว่ามีการงอกขึ้นมาใหม่นะคะ โดยสังเกตจากไรผมค่ะ ปกติเป็นคนไม่มีไรผมนะคะ และตำแหน่งที่ผมร่วงค่อนข้างเยอะนะคะ เริ่มบางลงเวลาที่พี่กัลใส่หมวกพยาบาลนะคะ พี่กัลก็จะสังเกตเห็นว่าผมตรงนี้นะคะ เริ่มเห็นหนังศีรษะค่ะ แต่ตอนนี้ค่ะหลังจากใช้ G&T Organic Hair Serum มา 1 เดือนกว่าค่ะ พี่กัลก็รู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าผมหนาขึ้นนะคะ เวลาจับนะคะ ดูแบบ มีแบบความหนาเหมือนที่เราเคยเป็นมาก่อนค่ะ ซึ่งนะคะนอกจากนี้นะคะพี่กัลก็ยังรู้สึกว่ากลิ่นนะคะ ก็ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายค่ะ หลังจากที่หยอดไปบนหนังศีรษะค่ะ แล้วก็เย็นๆนะคะ สบายๆค่ะ เดี๋ยวพี่กัลนะคะจะมีรูปรีวิวที่พี่กัลถ่ายนะคะ หนังศีรษะนะคะ ด้านบนนะคะของพี่กัลนะคะ ก่อนและหลังใช้ค่ะ มาให้ดูค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ แต่ค่ะ ถ้าใครเห็นไม่ชัดเจนนะคะ เพราะว่าพี่กัลจริงๆแล้วผมก็ยังไม่ได้ว่าร่วงมากๆนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่เป็นคนผมหนามาก่อน พอร่วงแล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเยอะ เราก็เริ่มไม่มั่นใจเนาะ ก็เลยมาหาผลิตภัณฑ์ใช้ค่ะ แต่ว่ามีรีวิวนะคะจากลูกค้าทางเพจของ G&T Organic Hair Serum ค่ะ ที่ก็ใช้นะคะ ตัวเซรั่มนี้นะคะ มาประมาณเดือนกว่าๆค่ะ ถ่ายภาพ before กับ after นะคะ มาให้ค่ะ พี่กัลก็ไปดูรีวิวนี้มาค่ะ เอามาฝากให้แม่ๆนะคะ ลองดูกันได้เลยค่ะ รูปนี้ค่ะ คุณแม่ลองใช้นะคะ ให้ต่อเนื่องค่ะ สัก 2-3 เดือนนะคะ พี่กัลก็เชื่อว่านะคะ คุณแม่ก็จะรู้สึกเหมือนพี่กัลค่ะว่าผมนะคะร่วงน้อยลงค่ะ แล้วก็มีการงอกเร็วขึ้นค่ะ ทีนี้นะคะ นอกจากการใช้เซรั่ม G&T Organic Hair Serum นี้แล้วนะคะ ที่จะช่วยลดการหลุดร่วงเส้นผม เพิ่มการงอกผมใหม่แล้วค่ะ คลิปนี้ค่ะ พี่กัลก็ยังมีนะคะ วิตามินนะคะ หรือสารอาหารค่ะ 12 ชนิดค่ะ ที่คุณแม่นะคะ ที่มีปัญหาผมร่วงค่ะ และต้องการให้เกิดการงอกของเส้นผมใหม่ค่ะ ว่าจะต้องกินอาหารอะไรบ้างนะคะ มาฝากด้วยกัน 12 สารอาหารค่ะ วิตามินแรกนะคะ ไบโอตินค่ะ ไบโอตินนะคะ จะช่วยซ่อมแซมเส้นผมที่เปราะบาง และช่วยลดการหลุดร่วงของเส้นผมได้ นอกจากนี้ยังช่วยเร่งอัตราการเติบโตของเส้นผมได้ดีอีกด้วยค่ะ แหล่งอาหารที่มีไบโอตินนะคะ ได้แก่อะโวคาโด อัลมอนด์ ไข่แดง และกะหล่ำปีเป็นต้นค่ะ วิตามินที่ 2 ค่ะ ธาตุเหล็กค่ะ ธาตุเหล็กนะคะ ก็จะช่วยให้เส้นผมนะคะ หลุดร่วงน้อยลงค่ะ และเส้นผมมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ แหล่งอาหารที่มีธาตุเหล็กนะคะ เนื้อสัตว์ปีก เนื้อแดง ผักขมเป็นต้นค่ะ สารอาหารที่ 3 ค่ะ แมกนีเซียมค่ะ แมกนีเซียมพบได้ในอาหารจำพวกถั่วธัญพืช ปลาแซลมอนนะคะ แมกนีเซียมจะช่วยให้รูขุมขนของหนังศีรษะทำงานได้ดีขึ้นและแข็งแรงขึ้นค่ะ ช่วยลดปัญหาผมร่วงและเร่งผมยาวได้ค่ะ สารอาหารที่ 4 ค่ะ โอเมก้า 3 ค่ะ พบได้ในอาหารทะเลค่ะ เช่น ปลาแซลมอน น้ำมันตับปลา หอยนางรม และเมล็ดเจียค่ะ ซึ่งโอเมก้า 3 เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญ และเป็นกรดไขมันที่จำเป็นต่อร่างกายนะคะ จะช่วยให้ผมของเราเงางามและนุ่มสลวยดูมีน้ำหนักมากยิ่งขึ้น สารอาหารที่ 5 วิตามิน B12 ค่ะ พบในไข่ชีสและโยเกิร์ตค่ะ วิตามิน B12 จะช่วยดูดซึมธาตุเหล็กค่ะ สารอาหารที่ 6 ค่ะ วิตามิน A พบได้ในตับ ไข่แดง ผักขม นมค่ะ เป็นสารอนุมูลต้านอิสระค่ะ ที่ช่วยให้เส้นผมเงางาม ป้องกันไม่ให้เส้นผมแห้ง แถมยังช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่หนังศีรษะอีกด้วยค่ะ สารอาหารที่ 7 ค่ะ กรดโฟลิกค่ะ กรดโฟลิกนะคะ จะพบในอาหารประเภทธัญพืช หน่อไม้ฝรั่ง สับปะรด และผักปวยเล้งค่ะ กรดโฟลิกนี้จะช่วยให้รากผมแข็งแรงและช่วยลดการหลุดร่วงของผม สารอาหารที่ 8 ค่ะ วิตามิน E ค่ะ วิตามิน E เราจะได้จากอัลมอนด์ เมล็ดทานตะวัน และผักขมค่ะ จะช่วยให้เส้นผมไม่แห้ง บำรุงผมให้ชุ่มชื้น มีน้ำหนัก และป้องกันความร้อนที่มาจากการไดหรือม้วนผมได้ค่ะ
9 สารอาหารสังกะสีได้แก่จำพวกถั่ว ไข่ และผักขมเป็นต้น ซึ่งสังกะสีจะช่วยปรับสมดุลของฮอร์โมน ช่วยแก้ปัญหาผมหลุดร่วงได้ นอกจากนี้ยังช่วยลดการเกิดเส้นผมหงอกได้อีกด้วยค่ะ
สารอาหารที่ 10 ค่ะ ไนอาซีนค่ะ พบได้ในเนื้อไก่ เห็ด ทูน่า และอะโวคาโด ไนอาซีนนั้นจะช่วยให้ผมเงางามมีสุขภาพดีค่ะ สารอาหารที่ 11 ค่ะ วิตามินซีค่ะ วิตามินซีนะคะ จะช่วยกระตุ้นการผลิตคอลลาเจนในร่างกาย ซึ่งเป็นโปรตีนที่สำคัญต่อร่างกายและเส้นผมค่ะ จะช่วยให้เส้นผมของเรานะคะร่วงน้อยลงแล้วก็ลดการหงอกก่อนวัยได้ค่ะ และสารอาหารที่ 12 ค่ะ โปรตีนค่ะ โปรตีนนะคะ ถือเป็นส่วนประกอบหลักของเส้นผมที่สำคัญมากที่สุด เพราะโปรตีนจะช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตรวมของเส้นผมและหนังศีรษะได้ ช่วยบำรุงรากผมและเร่งการเจริญเติบโตของเส้นผมให้มีประสิทธิภาพค่ะ ซึ่งโปรตีนเราก็จะพบได้ในอาหารจำพวกเนื้อนมไข่ค่ะ ค่ะก็พอจะทราบกันแล้วนะคะสำหรับเทคนิคนะคะ และตัวช่วยพี่กัลนะคะ ที่ช่วยลดการหลุดร่วงของเส้นผม และเพิ่มการงอกของเส้นผมใหม่ค่ะ ซึ่งนะคะก็ได้แก่นะคะ G&T Organic Hair Serum ตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นออร์แกนิกนะคะ ที่จะช่วยให้เราผมร่วงน้อยลงได้ถึง 80% และเพิ่มการงอกใหม่ของเส้นผมได้ถึง 3 เท่าค่ะ รวมถึงนะคะการรับประทานอาหารนะคะ ในสารอาหารต่างๆ 12 ชนิดนะคะ ที่พี่กัลกล่าวไปข้างต้นค่ะ นอกจากนี้ค่ะก็อยากให้คุณแม่นะคะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ แล้วก็ลดความเครียดความวิตกกังวลนะคะหลีกเลี่ยงการทำสารเคมีที่เส้นผมเป็นประจำค่ะ ก็จะช่วยให้ผมของเรานะคะร่วงน้อยลงค่ะ ใครชอบคลิปนี้ของพี่กัลนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่กัลด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้พี่กัลไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ